วันนี้เป็นเกียรติมากได้มาพูดคุยนะคะกับน้องมาริยา Miss Universe Thailand สองพันสิบเจ็ด สวัสดีค่ะ
<chuckles> สวัสดีค่ะ
เกียรติที่อยู่ดีๆ ฉันก็เนอะมาริยาฉันเนอะทำไม
<laughs>
ฉันเนอะทำไม
<laughs> พี่แพรจะทำไมคะเนี่ย <laughs>
สวัสดี ใช่ เธอเธอก่อนอื่นเลยอยากจะบอกว่าวันก่อนที่เอ่อประกวด
ค่ะ
Miss Thailand Universe เห็นมาริยาบนเวทีสวยมากจริงๆค่ะ
อา ค่ะ ค่ะ โอ้ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นเอฟซีติดตามผลงานอยู่นะคะ
และ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้ ชื่นใจมากเลย <chuckles>
เย้แต่วันนี้การที่เราแบบว่าต่อสายตรงคุยกับมาริยาจริงๆมันมีประเด็น
แล้วแบบ
คือเราเนี่ยรู้มาอยู่แล้วว่ามาริยาเนี่ยชอบในเรื่องของการไป outdoor ทำกิจกรรมต่างๆ และหนูก็รักสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ
ถูกไหม
แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นประขาหนูเลยลูกหนูเลยลูก
แต่ว่า แบบ เหมือนมันตลกมากค่ะ เพราะว่าตอน ตอนเด็กเนี่ยแบบคุณพ่อก็ชอบพาออกไปข้างนอก ใช่ไหมคะ แบบพาไปเดิน trekking อะไรต่าง ๆ แล้วตอนเด็กคือไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย แล้วไม่นึกว่าเราจะโตขึ้นมาแล้วรักธรรมชาติขนาดนี้ ก็แบบมันเป็น progress มันเป็น journey จริง ๆ
ใช่ แล้วการรักธรรมชาติของมาริยาตอนนี้ไม่ใช่ว่าเดินออกไปเจอนกเจอต้นไม้เจอป่าไม้แล้ว happy กับตัวเองแค่นั้นนะไม่ค่ะ เธอลุกขึ้นมาค่ะ
<chuckles>
แล้วก็ทำมูลนิธิ เราใช้คำว่ามูลนิธิได้ไหมอะก่อตั้งดีกว่า ก่อตั้งกลุ่ม
เอ่อมันเป็น Social Enterprise ค่ะ
อ่ะ
ค่ะเป็นกลุ่มค่ะ
เป็นกลุ่มนะคะที่ชื่อว่า เอส โอ เอส Earth ซึ่ง
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะคุยกับมาริยาว่าจริงๆแล้ว เอส โอ เอส Earth เนี่ยมันคืออะไร จะได้บอกให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักด้วย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เอส โอ เอส Earth เนี่ยเป็น Social Enterprise ค่ะ ที่มา เอ่อ ก่อตั้งกับเพื่อนตอนปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เพราะเราก็เห็นว่าแบบมันมีหลายอย่างมากเลยที่เกิดขึ้นในสังคม
ค่ะ
ที่เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมมันทำลายสิ่งแวดล้อมเยอะขนาดเนี้ย ก็อยากจะมีช่องทางให้คนได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการต่าง
อืม
ๆ ที่เราสามารถใช้ชีวิตได้ที่จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็เกี่ยวกับประเด็นต่าง
ค่ะ
ๆ อะค่ะ ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำให้คนหันมาแคร์เรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นน่ะค่ะ
อืม แล้วพอเรา
ก็เลยก่อตั้ง เอส โอ เอส Earth ขึ้นมา
แล้วสิ่งที่เราทำคือไอ้ไอ้เรื่องของสิ่งแวดล้อมมันมันมีความหลากหลายมันมีหลายมิติมากเลย
ค่ะ
เราก็เลยอยากรู้โอ้สิ่งที่มาริยาทำอ่ะมันเป็นมิติไหนแล้วเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เอ่อ ก็ใช่ เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นอะไรที่กว้างมาก มันมีหลายเรื่องมาก แล้วก็มีหลายประเด็นอะค่ะที่ค่อนข้างแบบว่า very urgent เอ่อ
ค่ะ
เราก็ได้ลองทำหลาย ๆ เรื่องเหมือนกันน่ะค่ะ เอ่อ สิ่งแรกที่เราเริ่มค่ะ ตอนนั้นน่ะ เอ่อ ตอนปลายปีก็เราช่วยระดมทุนที่จะช่วยเรื่อง เอ่อ ไฟป่าที่ภาคเหนือ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ส่งผลกระทบมาก
ค่ะ
ๆ ต่อ ต่อคนที่ ที่ใช้ชีวิตแถวนั้น เอ่อ โดยเฉพาะใน ในอากาศอะค่ะ มีเรื่องทั้งอากาศ แล้วก็เรื่องของมลพิษทางน้ำด้วย เอ่อ มลพิษทางน้ำเนี่ย ปีที่แล้วเราทำในเรื่องของขยะ เราอยากให้คนเรียนรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
consumption ของตัวเองว่า
อือฮึ
เราเป็นผู้บริโภคแบบไหน แล้วเราสามารถทำยังไงได้บ้างที่จะเหมือนรู้ consumption ของตัวเอง แล้วก็ทำอะไรกับขยะของเรา เพราะว่าต้องบอกเลยในประเทศไทยอะ เอ่อ เรื่องสิ่งแวดล้อมต่าง ๆ เราค่อนข้างโชคดีค่ะ เรามี เรามีป่า เรามีธรรมชาติที่สวยงามมาก แต่ว่า หนึ่ง สิ่งที่ทำให้สิ่งพวกนี้เนี่ยสกปรก ก็คือขยะของเรา แล้วก็เราเป็น เอ่อ หนึ่ง ประเทศที่ต้น ๆ เลยค่ะ ที่ส่งขยะเข้าไปในทะเล
อืม ซึ่งอันนี้เป็นความจริงที่พวกเราต้องตระหนักรู้กันแล้วเนอะว่าธรรมชาติทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากการกระทำของพวกเราทุกคนที่อยู่ในสังคมร่วมกัน
ค่ะ
ดังนั้นก็คือสิ่งที่มาริยาเนี่ยอยากจะพูดกับสังคมตรงนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องของ
อา ใช่ค่ะ
เอส โอ เอส Earth อ่ะ อันเนี้ยพื้นฐาน
ใช่ค่ะ
เรารู้แล้ว
พื้นฐาน
แต่
แบบ
แต่ว่า
ค่ะ
ในความที่หนูก็เป็นนักกิจกรรมนัก outdoor ด้วยหนูเอาสองอย่างเนี้ยมาเจอกันยังไงอะลูก
ค่ะ <chuckles> เอ่อ ก็ปีที่แล้ว อ้อ สอง ปีที่แล้วค่ะ เราเริ่มกับการที่พาแบบว่าน้อง ๆ กับใครที่แบบว่า sign up อะค่ะ เข้าไปทำกิจกรรมในป่าเลย เรารู้สึกว่าการที่จะให้คนมาเหมือนสนับสนุนสิ่งแวดล้อม
อืม
มารักสิ่ง สิ่งแวดล้อมอะ เราต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อม <chuckles> เอ่อ มัน มันเป็นการสร้าง environmental advocate ที่ดีที่สุดอะค่ะ การที่เราอยู่ที่นั่นเลย
ค่ะ
แล้วก็เห็นความสวยงามของมัน เห็นความเชื่อมโยงของมันอะค่ะ ในรูปภาพนี้เราก็กำลัง เอ่อ หยิบเมล็ด เอ่อ wild seeds อยู่อะค่ะ เพื่อที่จะให้แบบว่าน้า ๆ ป้า ๆ แถวนั้นแบบว่าช่วยปลูก
อา
เอ่อ แล้วก็ ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากเหมือนมีเริ่ม เวฟ แรกของโควิดอะเนาะ เราก็เห็นว่า เฮ้ย เราทำกิจกรรมข้างนอกแบบว่ากับคนหลายคนเริ่มแบบทำไม่ได้แล้ว เราก็เลยเริ่มหันมาทำออนไลน์ ทำ challenge ให้ทุกคนสามารถร่วมกันได้ที่บ้านตัวเอง
ค่ะ อืม
ก็เลยเริ่มจากการที่แบบว่าอยากให้ทุกคนเก็บขยะของตัวเองอะค่ะเอ่อ
ค่ะ
ภายใน at least สอง อาทิตย์ แล้วเราเห็นเลยว่าแบบ อื้อฮือ ขนาดมาเรียเองนะคะที่ตระหนัก ค่อนข้างตระหนักเรื่องนี้อะ
อา
เรา ไม่ได้รู้ว่าเราสร้างขยะเยอะขนาดไหน เมื่อเราเก็บเองจริง
ซึ่ง
ๆ แล้ว เราไม่ได้แบบทิ้งแล้วให้เขาไปรับอะค่ะ เราเห็นเลยว่าเฮ้ย
ค่ะ
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เอ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
อันนี้ก็เป็นการแบบ
อันนี้มันใช่อันที่มาริยาทำกับพี่ลูกกอล์ฟแล้วก็ทำกับสิงห์ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะโทษที อา
ที่เก็บขยะ
ใช่ค่ะๆใช่แล้วก็ใส่ขยะของตัวเอง
ซึ่งอันเนี้ยเป็นโปรเจกต์ตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมแล้วก็เอามาใส่เป็นแบบเดรสเราเห็นอยู่
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ เออ เย้ ดีใจมาก
เย่
ว่าแบบ
ตอนตอน ตอนนั้นน่ะตอน
คืออันนี้
อ่ะ ลูก เดี๋ยว นี่ไง
<chuckles> โทษทีค่ะสัญญาณมันแบบดีเลย์นิดหนึ่ง <chuckles>
สัญญาณมันชน แอบอยากรู้ พอตอนนั้นแล้วเนี่ยจากที่เราไม่เคยเก็บขยะของตัวเองสองอาทิตย์อะ
ค่ะ
แล้วหนูเก็บ สิ่งที่ค้นพบกับตัวเองคืออะไรคะ
ค่ะ ว่ามันไม่ง่ายค่ะ การที่เราต้อง เคยดูแลแบบหลายเรื่องในชีวิตของเราอะ แล้วก็ต้องมาดูแลเรื่องนี้ด้วย เอ่อ มันเป็นเรื่องที่เหมือนแต่ก่อนเรา take for granted อะว่า
อืม
มารับขยะของเราไป มันก็หายไป ทุกอย่างก็สะอาดสดใสที่บ้าน แต่ว่าขยะที่เราสร้างเนี่ยมันไปไหนอะ
อา
มันก็ต้องไปลงที่ไหนสักที่หนึ่ง เอ่อ แล้วจริง ๆ หลังจากเราทำกิจกรรมนี้อะค่ะ เมีย เอ่อ เก็บขยะของตัวเองแบบเป็นเดือนเลย เพราะอยากเห็นว่าเดือนหนึ่งอะขนาดไหน เอ่อเห็นเลยว่า
คือหนูทำต่อลูก
ใช่ค่ะ ทำต่อค่ะ แบบอยากเห็นจริง ๆ อะว่าเดือนหนึ่งแบบมันจะเยอะขนาดไหน เอ่อ
ค่ะ
แล้วเหมือนการที่เราให้คนมาเครียดว่าแบบ เฮ้ย เราอะสร้างขยะเยอะขนาดไหน มันก็เป็น หนึ่ง พาร์ต อีก พาร์ต หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องผลักดันบริษัทต่าง ๆ อะค่ะ กับ เอ่อ ผู้ผลิตที่จะมา ช ดูแลเรื่องนี้ให้มัน ให้ชีวิตของเราง่าย ง่ายกว่าเนี้ย เพราะในที่สุดเขาก็รับประโยชน์จากการที่เราซื้อของพวกเนี้ย
อืม
เขาก็ควรที่จะมีความรับผิดชอบแบบมากกว่านี้
อา ก็คือเป็นการสร้างความเข้าใจเนาะในทุก
อืม
ๆ ภาคส่วน ทั้งคนที่เป็นผู้บริโภคเองและผู้ผลิตด้วย
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยเราเห็น
ถูกต้องค่ะ
เราเห็นภาพและแนวความคิดของ
ค่ะ
ของมารีญาแล้ว แต่มีคำถามหนึ่งที่เราอยากรู้มาก เพราะมันเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ เขาเรียกอะไร แสดงทัศนคติ แล้วมันออกมาเป็น สอง มุมด้วยเนาะ กับเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า
ค่ะ
คือเขาบอกว่าโควิดเนี่ยบางคนบอกว่ามันทำให้ธรรมชาติดีขึ้น
อืม
เพราะมันไม่มีการแบบที่มนุษย์จะต้องออกไปข้างนอก
อือฮึ
มีการปนเปื้อนใด ๆ ต่าง ๆ อันนี้เป็นหนึ่งฝั่งเนาะ แต่ก็จะมีอีกฝั่งที่เถียงมาว่าไม่จริง
ค่ะ ค่ะ
โควิด สิบเก้า ทำให้ขยะมันล้น พลาสติกมันเยอะ หน้ากากนู่นนี่นั่นโน่น
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมไม่พังตรงไหนเราก็เลยอยากถามมารีญาในมุมนี้แหละค่ะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
หนูคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
โอ้ แบบคิดว่าทั้ง ทั้ง สอง ฝั่งคือถูกต้องอะค่ะ คือมุมหนึ่ง อย่างเช่น แบบที่ท่องเที่ยวต่าง ๆ อะค่ะ ก็ได้พักแล้วก็ได้ฟื้นฟู
ค่ะ
ชีวิตใต้น้ำ ชีวิตข้างทะเล อะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็ได้ ได้มี มีการพักผ่อน เรื่อง เอ่อ มลพิษทางอากาศอะค่ะ มันก็มี มีบางที่ที่ดีขึ้นจริง ๆ ด้วย
ค่ะ
แต่ว่าขยะของเราที่สร้างอะ มันก็เหมือนมีบางจุดที่มันเพิ่มขึ้น อย่างเช่น เอ่อ ขยะพลาสติก หรือว่าขยะที่ติดเชื้อ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะมีขยะที่น้อยลง อย่างเช่น เอ่อ อันนี้มาเพิ่งคุยกับพี่สิงห์มาสด ๆ เลยว่าแบบ เออ มันเหมือน cafeteria แต่ก่อนก็ต้องเปิด ใช่ไหมคะ มันก็จะมีเรื่อง food waste เยอะ เรื่อง waste ตรงนั้นเยอะ
อะฮะ
ตอนนี้ แต่ว่าคนทานกันเองที่บ้านแล้ว มันก็จะมี
อืม
waste ที่ลดลง แต่ในที่สุดเราก็มี
อา
waste จากการแบบดิลิเวอรีด้วยอะค่ะ มันก็มีการแบบเหมือนเพิ่มที่หนึ่ง
อา
แล้วก็ลดอีกที่หนึ่ง ในที่สุดมันก็อาจจะมีการบาลันซ์กัน แต่ว่าสิ่งที่มารู้สึกว่ามัน
อืม
เอ่อ น่ากลัวสุดค่ะ เป็นสิ่งที่ การที่คนรู้ คิดว่า โอเค สิ่งแวดล้อมมันดีขึ้น แล้วไม่มีการเปลี่ยนโครงสร้างจริง ๆ ไม่มีการเปลี่ยนแบบ business จริง ๆ อะค่ะ นี่แหละที่แบบว่าน่ากลัวสุด เพราะว่าถ้าเรากลับมาหลังจากโควิด
อืม
ถ้ากลับมาทำทุกอย่างเหมือนเดิมอะ มันก็จะกลับไปหลุมดำค่ะ ปัญหาต่าง ๆ ก็จะมา
ใช่ แล้วพอ behavior คนเปลี่ยนเนี่ย
อืม
บางอย่างที่ ที่มันเพิ่มขึ้นแล้ว เช่นขยะมันก็จะไม่ลดลง แต่บางอย่างเนี่ยที่เรากลับไปใช้ชีวิตปกติที่มันลดลง
ใช่ค่ะ
มันก็จะกลับไปเพิ่มขึ้นตรงนี้แหละ
อือฮึจะขึ้น
balance พัง
เนาะ
ทุกอย่างพัง
ใช่ค่ะพี่แพร
ใช่
ใช่ค่ะ เราต้อง เราต้องปรับที่โครงสร้างจริงๆเป็นต้องเป็น Green Recovery เลยค่ะ
อ่ะ แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างนี้ในมุมมองถ้าสมมติว่ามาริยาสามารถบอกทุกคนได้
ค่ะ
อยากจะให้เขาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร concern ถึงเรื่องอะไร มากที่สุดณตอนนี้
ค่ะ ค่ะ คิดว่า เรื่องไหนมากที่สุดใช่ไหมคะ คิดว่า มารีทราบว่าทุกคนก็น่าจะเครียดมาก
อืม
เรื่องโควิดด้วย เรื่องแบบว่า เอ่อ ไม่สามารถทำมาหากินเหมือนแต่ก่อน แล้วก็เรื่องแบบว่า tourism ต่าง ๆ ด้วยที่เมืองไทยเรา ตอนแรกเราพึ่งพามาก ๆ เอ่อก็จะมีความเครียดระดับหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็แบบ เหมือนไม่อยากจะมาเครียดอย่างอื่น แต่คิดว่าถ้าเราแค่เริ่มตระหนักอะค่ะว่าเราอะ สิ่งที่เราทำทุกวัน สิ่งที่เราใช้อะค่ะ แค่ถามว่ามันจำเป็นไหม ก่อนที่เราซื้ออะไร โอเค เราจำเป็นต้องซื้อแบบนี้ไหม เราสามารถแบบว่า เอ่อ เหมือนการใช้ทรัพยากรอะค่ะ แค่คิดถึงการใช้ทรัพยากรของตัวเอง
อือฮึ
เราอาจจะถามตัวเองว่า เอ่อ ถ้าเราซื้ออะไรเนี่ย พยายามรู้ที่มาที่ ท ที่มาของมัน มันถูกผลิตยังไง มันมีผลกระทบอะไรไหม เอ่อ ถ้าเราสามารถตั้งคำถามเหล่านี้อะค่ะ เราอาจจะยังไม่เปลี่ยน
ค่ะ
behavior ของเรา แต่ว่าการที่เรา พ เริ่มแบบถามคำถาม แล้วก็เริ่มศึกษามากขึ้น เราอาจจะ สักวันหนึ่งเราอาจจะเปลี่ยน อย่างแบบแบรนด์นี้เราไม่อยากซื้อแล้ว เพราะเรารู้ว่ามันทำสิ่งนี้ ๆ แบรนด์นี้ดีกว่า เพราะมันมีผลกระทบน้อยลง อะ อาจจะเป็นการสวิตช์อะไรแบบนี้อะค่ะ มันก็จะเป็น ส มันก็จะเป็นการเหมือนส่งสัญญาณให้กับ เอ่อ ผู้บริ ผู้ ผู้ผลิตต่าง
ผลิต
ๆ ว่า เฮ้ย คน ใช่ คนแคร์นะเรื่องเนี้ย
อืม
เขาก็จะ อาจจะเปลี่ยนในอนาคต ก็อยากให้คนรู้ว่าแบบเขามีพลังเหมือนกันนะคะ
อา ให้เริ่มต้นจากตัวเราก่อน
เรามีพลัง
ใช่ไหมคะ ให้เริ่มต้นจากตัวเราก่อน เพราะเรามีพลัง
น ใช่ค่ะ เรามีพลัง เริ่ม เริ่มจากตัวเราเป็นอะไรที่ทุกคนทำได้ แต่ว่าเราก็ต้องผลักดันให้แบบว่า
อืม
ให้ system มันเปลี่ยนแปลงด้วยพร้อม ๆ กัน
อื้อฮือ
ไม่ว่าจะเป็นการซัปพอร์ตมูลนิธิต่าง ๆ หรือว่า เอ่อ แอกทิวิตี ต่าง ๆ อย่างเช่น แบบถ้า เอส โอ เอส Earth มีเรื่องแบบ petition ให้คนช่วยแบบว่าเซ็นชื่อ อะไรแบบเนี้ยค่ะ อันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราสามารถเหมือนผลักดันเรื่องสิ่งแวดล้อมได้
ค่ะ อา ถ้าอย่างงั้นไหน ๆ ก็เข้าถึง เอส โอ เอส Earth อีกรอบ ในฐานะที่หนูเป็นนักกิจกรรม แล้วก็เป็นนักกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ
next step ต่อไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะเปิดประเทศแล้วเนอะเรากำลังจะกลับเข้าไปสู่วิถีการใช้ชีวิตแบบ
ค่ะ อืม
New Normal เรามีการวางแผนไว้ไหมคะว่า
อืม <tsk>
กิจกรรมสิ่งแวดล้อมที่เรากำลังจะเตรียมเนี่ย มันมีทิศทางยังไง
ค่ะ เอ่อ ตอนนี้นะคะ ทาง เอส โอ เอส เรากำลังจะช่วย เอ่อ แอป เป็นแอปพลิเคชันน่ะค่ะ ชื่อว่า iNaturalist อันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่สนับสนุนเรื่อง
ค่ะ
Citiz เอ่อ Citizen Science การที่ เอ่อ ทุกคนที่อยู่ในเมือง ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราสามารถช่วยเก็บข้อมูล Data เอ่อ ให้กับนักวิทยาศาสตร์ได้ iNaturalist เนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของ Biodiversity ค่ะ เอ่อ การหลากหลาย เอ่อ ทางชีวภาพ
ค่ะ
ชีว ชีวภาพ
ชีวภาพเออ
ค่ะเอ่อ ถ้า ชีวภาพ ค่ะ ไม่ว่าเราจะเดินไปตามถนนเราก็เห็น
<chuckles>
<chuckles> ขอบคุณมากเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
เราก็เห็นแบบว่า เอ่อ พืชผักอะไรที่อาจจะแบบ อาจจะไม่รู้จักก็ได้ เราอาจถ่ายแล้วก็ส่งเข้าไปในแอปเนี่ย ก็จะมีคนอื่นช่วยเข้ามาตอบได้ แล้วก็มันเหมือนกับแบบว่า เอ่อ ช่วยดูสิ่งแวดล้อมแถวที่เราอยู่ว่ามันเป็นยังไง แล้วมันจะเป็นการเหมือนส่งสัญญาณว่า เฮ้ย เอ่อ สภาพแวดล้อมของเราตรงนี้มันเป็นยังไง แล้วเราสามารถปรับ เอ่อ Air quality ได้ ได้ยังไงบ้าง เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่เราไม่ต้องไปเจอคนอื่น แต่ว่าเราสามารถทำกิจกรรมผ่านเทคโนโลยีของเราได้ อันนี้ก็คิดว่ามันเป็นแนวทางที่ดีมากที่มัน
อืม
เอ่อ you know เก็บความ ความ safe ช่วงโควิด
หนูมีคำถามค่ะคุณครูหนูมีคำถามค่ะ
Yes พี่แพร <laughs> ค่ะ
หนูอยากรู้ว่าแล้วไอ้การที่เราเก็บรูปต่างๆ
Yes พี่แพร <chuckles>
เพื่อ collect data ในความแบบความหลากหลายทางชีวภาพ
ค่ะ
เพื่ออะไรอะคะ
ค่ะ
เพื่ออะไรมันมีผลอะไรกับเราเหรอ
อันนี้การที่เรา จ มัน มัน มันมีผลมาก ๆ เลยค่ะ คือการที่เราเก็บข้อมูลต่าง ๆ อะค่ะ มัน มันช่วยในการทำ ทำวิจัย เมย์เพิ่งเรียนรู้ว่าการที่เรารู้พวก เอ่อ Lichens น่าจะเป็นแบบเห็ดชนิดหนึ่งอะค่ะ ถ้าเรารู้ว่ามันมีเห็ดชนิดใดอะ เออ หรือว่าชนิดอะไรต่าง ๆ ที่อยู่ข้างบ้านเราอะ อันนั้นมันจะเป็นการบ่งบอกเป็นสัญญาณว่า อา อากาศรอบบ้านเราเป็นยังไง ถ้าเรารู้ว่าสภาพ
จริงเปล่า
ใช่ ถ้าเรารู้ว่าสภาพอันนั้นเป็นยังไง เราก็สามารถแก้มันได้
อา
ถ้าเราไม่รู้ปัญหาจริง ๆ แล้วไม่สามารถแก้มันได้ค่ะ มันก็เป็นการเหมือนเก็บข้อมูลต่าง ๆ แล้วก็เราก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่า เฮ้ย มันแตกต่างจากปีอื่น ๆ ยังไงบ้าง ตอนนี้มันมีแบบว่าความหลากหลายเยอะขนาดไหน เราต้องแบบว่าต้อง ต้องดูแลจุดไหนอะค่ะ ถ้า ถ้าเราทำสิ่งนี้มัน
แสดง
มันมีผล
อา แสดงว่าการที่เราเก็บเรื่องของข้อมูลต่างๆ ไอ้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในละแวกนั้นมันเป็นตัวสะท้อนสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
ณ บริเวณนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
นี่ไง
ถูกต้องเลยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วอันนี้ เอ่อ ทาง ถ้าติดตาม เอส โอ เอส Earth นะคะ อีกไม่กี่วันเราก็จะ เอ่อ เหมือน เอ่อ เป็นไรคะ เป็น challenge อะค่ะ
ค่ะ
ที่รวมกับสมา สมาคมแบบมีหลาย หลาย หลายแห่งเลยค่ะที่ทำเรื่องนี้ เอส โอ เอส Earth แค่เป็นกระบอกเสียง เอ่อ ที่หนึ่งอะค่ะ ที่จะ ใครที่แบบว่าเข้ามาทำกิจกรรมอันเนี้ย สามารถชนะ เอ่อ เป็นเหมือนเป็น Green Adventure อะค่ะ มี Green Adventure มีหนังสือต่าง ๆ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ก็มันน่าสนใจมาก สามารถไป เอ่อ เรียนรู้เกี่ยวกับ เอ่อ เอ่อ Mangroves หรือว่าไป bird watching อะไร อะไรแบบนี้อะค่ะ เป็น adventure ทางธรรมชาติที่เป็นมิตรกับธรรมชาติมาก ๆ
มันคืออะไรนะคะ สองกิจกรรมที่เมื่อกี้หนูบอกมา อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดได้ไหมลูก
มี จริง ๆ มีหลาย มีหลายกิจกรรมอยู่ค่ะ แต่ว่าอันหนึ่งก็เป็นการเหมือนท่องเที่ยวที่ป่าชายเลนค่ะ Mangroves ไปเรียนรู้เกี่ยวกับป่าชายเลน
ค่ะ
แล้วก็ไปดูนก
อา
อือฮึ
ซึ่งพออันนี้เป็นกิจกรรมที่ใกล้จะ ใกล้จะมาแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าใครที่ เอ่อ จะเริ่มใช้แอปเนี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชนะเนี่ย ก็สามารถไปทริปเหล่านี้ได้
ซึ่งฉันก็ต้องถามนะ เพราะว่ามันก็ยังโควิดอยู่นะ ยังไงคะมาตรการการทำกิจกรรมกับ
ค่ะใช่ค่ะ
เอส โอเอส
<chuckles> ค่ะ อันนี้ อันนี้ เอส โอ เอส เป็นกระบอกเสียง เอ่อ ให้กับ เอ่อ มูลนิธิ แล้วก็กับนักจัดกิจกรรมต่าง ๆ ค่ะ อย่างเช่นแบบ Nature Play and Learn Nature Plur น่ะค่ะ
อา
เขาก็จะเป็น เอ่อ ฝั่งที่จัดสิ่งเหล่านี้ แล้วก็เขาก็มีมาตรการ เอ่อ ที่ ที่อยู่
ที่พร้อมอยู่แล้ว
เอ่อที่ที่แข็งแรงมากค่ะ
อืม อะ
ใช่ค่ะ ที่พร้อม
ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ขั้นแรกค่ะ อยู่หน้า
อือ
Facebook กันอยู่แล้ว หรือใครที่อยู่ AIS Play นะคะ ยกมือถือคุณขึ้นมา แล้วก็กด search เลยค่ะ เอส โอ เอส Earth ก็จะเป็นเรื่องราว กดติดตามด้วยนะ
Yes.
กดติดตามกด follow ด้วย เพราะว่าอันนี้มันก็ จะเป็น
Yes, please.
เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ ที่มาริยาแล้วก็ทีมเนี่ยก็พยายามส่งสัญญาณบอกทุกคนเกี่ยวว่าณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
อ่ะ ทิ้งท้ายค่ะลูก
อือฮึ อือฮึ
ทีมงานเขาบอกมาบอกว่าอยากจะถามมาริยาว่าณตอนนี้เนี่ยมันคือใกล้จะเปิดประเทศแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ในมุมมองของหนูสิ่งที่เราควรจะต้องเตรียมความพร้อมและรับมือ
อืม
คือยังไง เฮ้ย นี่เป็นคำถามนางงามคราวที่แล้วปะเนี่ย
โอ้ กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าแบบ
ฉัน
เหมือนแบบคำถามนางงามหรือนายกแบบว่า <chuckles>
ใช่ ฉันแบบ เอ๊ะ ยังไงนะ เหมือนฉันถามนางงามเลยจ้ะ
อืม
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ อย่างเงี้ย
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะ <chuckles> เอ่อ เราต้องเตรียมรับมือยังไง ใช่ไหมคะ เอ่อ ในที่สุดเรา เราต้อง คือห้ามการ์ดตกแหละ คิดว่า คิดว่าคนก็ ก็ยังมีความกลัวโควิดอยู่ ไม่มีใครอยากจะติดโควิด ไม่มีใครอยากจะแพร่โควิด เอ่อ การที่เราเปิดประเทศเนี่ย ทุกคนก็ ทุกคนก็พร้อมที่จะกลับไปทำงานเหมือนเดิมแล้วอะ
ค่ะ
เอ่อ ก็คิดว่าแค่เราต้อง ถ้าเรารู้ว่าโควิดมันเดินทางยังไง เอ่อการที่
ค่ะ
โควิด is airborne เรา โควิด ประมาณ เก้า มากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะค่ะ มันมาจากทางอากาศ
ค่ะ
แปลว่าเราต้องระวังเรื่อง ventilation ถ้าเราเข้าไปที่อัด หรือว่า เอ่อ ที่มีคนอื่นเนี่ย เราก็ใส่ mask ถ้าเราสามารถออกจากที่นั้นได้ เราก็ควรที่จะออก เอ่อ เนื่องจากมันก็ยังมีเรื่องโควิดอยู่ เอ่อ
ค่ะ
เรื่อง mask คิดว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญน่ะค่ะ แล้วคนที่ใส่ mask ที่ถูกต้อง เอ่อ แล้วก็ mask ที่ฟิตหน้าของเรา คิดว่าสิ่งที่สำคัญสุดเลยอะค่ะ เป็น fitting ของ mask เมียเห็นหลายที่เลยค่ะว่า mask มันไม่ได้ฟิตหน้าของเรา ตอนนี้จริง
ค่ะ
ๆ เขามีขายพวกแบบ mask fitter เหมือนกันน่ะค่ะ
อือฮึ
ไม่ว่าแบบอย่างเช่น แบบที่พี่แพรใส่อยู่อะค่ะ surgical mask มันก็จะมีแบบรูว่าง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช
เราก็สามารถซื้ออันที่แบบว่าทำให้มันแน่นตรงนี้ได้
่
เอ่ อืม เราคิดว่าทุกอย่างก็มาตรการที่ มาตรการที่ทุกคนรู้แหละ แค่เราต้อง เอ่อ ไม่ลืมมันไป ทุกอย่างมันอาจจะเริ่มรู้สึกว่า
ค่ะ
มันกลับไปเหมือนเดิม แต่ว่าในที่สุดเรา <tsk> เราต้องระวัง เรา เราต้อง เราต้องคิดถึงตัวเอง แล้วก็คนอื่นด้วย
ค่ะ
ใช่ คิดว่าแค่นี้แหละ เราก็ต้อง ต้องกลับไปใช้ชีวิตกันแหละ แค่ต้องระวัง
ใช่ ยังไงก็ตามโควิดก็ยังอยู่กับเรานะคะ มันไม่ไปไหน แต่อยู่กับเขายังไงให้มันรอดให้ได้มากที่สุด
ใช่ค่ะ ยังค่ะ
ถ้าอย่างงั้นอันเนี้ยถามสุดท้ายจริงๆ
นั่นสิคะ
ท้ายสุดเลย เพราะว่าในฐานะที่หนูก็เป็นนักกิจกรรมสิ่งแวดล้อมเนาะ
ค่ะ
เรื่องของโควิด สิบเก้า ต่อจากเนี้ยค่ะ อยากจะให้ฝากทุกคนเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ อือฮึ ก็เรื่องโควิดเนี่ยเราก็อยู่กับมันมา สอง ปีกันแล้วเนาะ คิดว่าทุกคนก็ เอ่อ เข้าใจความโหดของมัน แล้วก็เหมือนอาจจะรู้สึกทุกอย่างก็อาจจะเริ่มกลับมาเหมือนเดิม แต่ว่าเราก็ต้อง
ค่ะ
ยังต้องระวัง ยังต้องมี backup plan ไว้อยู่ ไม่ว่าเราจะ อาจจะกะ จัดกิจกรรม เอ่อ มี แพลน จัดกิจกรรม แต่ว่าเราก็ต้องพร้อมที่มันอาจจะถูก cancel แล้วก็อาจจะย้ายมาอยู่ออนไลน์ อยากจะเหมือนหาช่องทาง หรือว่าให้ทุกคนแบบว่าเริ่มใช้ออนไลน์ให้ ให้สร้างสรรค์ ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็หา balance ในชีวิตของเราอะค่ะ เพราะว่ารู้เลยว่า เอ่อ การที่เราใช้ชีวิตออนไลน์มากเนี่ย มันก็มีผลกระทบต่อ mental health ของเรา แล้วถ้าเราจะแข็งแรงต่อเนี่ย เราต้องสุขภาพดี แล้วก็สุขภาพจิตต้องดีด้วยค่ะ ก็อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ก็อยากให้ทุกคนตระหนักเรื่อง เอ่อ สุขภาพจิตของตัวเองด้วยค่ะ แล้ว เอ่อ ทุกคนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยก็ ก็ ก็ขอฝากส่งกำลังใจให้ เพราะว่าเขาก็ โอ้โฮ ต่อสู้มากับ กับเรื่องนี้นานมากเลย แล้วก็ เอ่อ ช่วย ช่วยพวกเราได้เยอะมาก ๆ เลย ก็ต้อง ต้องขอบคุณมากค่ะ ทุกคนที่แบบว่าสู้เพื่อเรา
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณมาริยาด้วยนะคะ ที่ไม่ได้สู้แค่เรื่องโควิดอย่างเดียว แต่ยังสู้เรื่องสิ่งแวดล้อมให้กับพวกเราทุกคนด้วย ซึ่งนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสาเหตุเลยแหละ ที่เราเนี่ยอยากเชิญมาริยามาพูดคุย เพราะว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่หลายคนรู้ แต่ยังไม่ตระหนักรู้เนาะ
อือฮึ
รู้แหละ แต่ยังไม่ได้ทำ วันนี้เนี่ยเรามาทำให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญแล้วว่าทำไมเราถึงต้องลงมือทำ
อืม
เรื่องบางเรื่องที่คุณอาจจะคิดว่ามันไม่เป็นไรหรอก แต่จริงๆแล้วมันมีผลกระทบในระยะยาวด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลค่ะ
อือฮึ
มันมีข้อมูลเพิ่มเติมจากนี้อีก มีกิจกรรมดีๆจากนี้อีก ก็ต้องไปติดตามกันให้ได้ในเพจของ เอส โอ เอส Earth นั่นเอง
เออ
Yeah เอส โอ เอส
<chuckles>
Earth นี่ภาษาอังกฤษวันละคำด้วยนะ
Yes <laughs>
<laughs> วันนี้ขอบคุณมาริยามากจริงๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่แพร
และเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาเมาส์กันใหม่เนาะ
Take care
เย่เย่ you too
ค่ะ Thank you.
Bye.